เดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันเลยนะครับ ภายในสวยมากจริง สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่กดติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับและหนึ่งช่องทางนะทางเพจรถสวยศรีราชาด้วยนะครับสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกนะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยจะขายรถราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับไปถึง 200,000 ต้นๆรถราคาประมาณขนาดนี้ผมมีเข้ามาตลอดนะครับถ้าใครหารถราคาประมาณขนาดนี้นะให้กดติดตามผมไว้เลยปุ่มติดตามเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับปุ่มสีแดงๆกดปุ่มติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับแล้วกดคำว่าทั้งหมดสำหรับใครที่เจอคลิปนี้ใน Facebook นะครับให้เข้ามาในเพจแล้วกดติดตามด้วยนะครับการกดติดตามเนี่ยเวลาผมลงคลิปนะครับจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยถ้าเราชอบรถคันนั้นก็โทรหาผมได้เลยครับถ้าไม่ชอบเราปัดทิ้งไปแค่นั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะยอดนิยมตลอดกาลครับ Isuzu D-Max แล้วเป็น4ประตูตัวยกสูงด้วยเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันก่อนครับมาเรามาชมรอบคันกันนะครับคันนี้4ประตูตัวสูง เดี๋ยวไปดูรอบคันก่อนลองเคาะดู สวยปิ๊งเหมือนเดิมครับคันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวลองเคาะดูนะครับ ได้ยินเสียงนะ รอบคันเห็นไหมครับ ดูกระบะหลัง กระบะหลังเป็นไงบ้าง เห็นไหม กระบะหลังไม่มีรอยบรรทุกหนักเลยนะครับลองดูที่แม็กไลเนอร์นะ เห็นไหมครับ ซอกต่างๆกระดงกระดุมอยู่ครบครับดูซอกเห็นไหม ไม่มีสนิมนะเม็ดอาร์คยังอยู่หมด กระดุม ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบคันต่อ ท้ายไม่โดนแน่นอนครับคันนี้ ไป เคาะหน่อย เห็นไหมครับ ดูรอบคัน มาดูกระจังหน้าเป็นไง จังหน้าสวยปิ๊งนะครับกระโปรงล่ะเคาะหน่อยกระโปรงไม่ได้เคาะ เห็นไหม สวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังคากันเลย หลังคาเป็นไงบ้าง ขอบหลังคาไล่ไปเลยครับไม่มีผุนะ เห็นเปล่า สวยปิ๊งเลยดูมุมกว้างๆหน่อยหลังคา ลองเคาะดูนิดนึง ได้ยินนะครับหลังคาบางๆนะ สภาพยางยังสวยอยู่เลยนะครับเป็นยางมิชลินด้วยใช้ได้อีกนานเชสซีสวยนะเห็นไหมครับ มาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างกันนะครับเป็นไงบ้างเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเรามาชมเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างนะ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบครับจะหลดแนว ข้างๆล่ะ เห็นไหม บางๆนะครับสวยปิ๊งเลยติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันเลยนะครับภายในสวยมากจริงเห็นไหมเป็นเบาะหนังด้วยนะ โอ้โห ภายในสวยจริงๆครับมีจอด้วย เห็นไหม <coughs> เบาะหนังนะครับ คอนโซลกลาง ใต้พรมเป็นไงบ้างสะอาดนะครับ แผงประตูล่ะแผงประตูก็สวย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน รถเป็น4ประตูนะครับ ดูเบาะหลังสวยปิ๊งเลยเห็นไหมครับ เป็นหนัง ตัวนี้เป็น power นะครับผมก็ไว้อย่างนี้นะไม่ได้เอาออกนะครับ แถมไป หลังคาล่ะโอ้หลังคาสะอาดนะครับ สวยปิ๊ง แผงประตู รถสวยนะครับคันนี้ เราดูภายนอกภายในกันมาหมดแล้วนะครับสำคัญที่สุดเราก็ต้องดูภายในห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลย เปิดมาอันดับแรกก็ต้องดูคันหน้าก่อนนะครับเห็นไหม แผ่นเพจหมดสีดำเห็นไหมครับเรียบเนียนดีปกตินะ คันแบบนี้เดิมสนิทนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่ต้องกลัวดูโครงสร้างมันก่อน เห็นไหม เม็ดอาร์คเห็นไหมครับ มองไปเลยนะผมให้ดูพวกนี้ก่อนนะ เขาเรียกดูโครงสร้างมันเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวเราค่อยดูเห็นไหมครับ เห็นนะรอยตรงต้องตรงนะครับ แบตเบิดใหม่เลยผมเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับแบตคันนี้ ดูไล่ลงมา ติ๊กเกอร์เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรถไม่มีชนหนัก มาดูเครื่องยนต์บ้างนะครับส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะเป็นเครื่อง 3.0 Common Rail นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบเครื่องเป็น Common Rail แล้วนะไม่ต้องกลัวประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เห็นไหมครับไม่มีเยิ้มนะ มองเข้าไปลึกๆเห็นไหมครับ มองตรงเครื่องนะผมตั้งใจมองตรงเครื่อง เห็นไหมครับข้างล่างนี่ ไม่เยิ้มนะ เห็นไหมครับ ดูรอบเครื่องดูฝาสูบเห็นไหมครับ รถสวยเลยใครได้ไปเครื่องดีมากนะครับคันนี้ไม่มีปัญหาความร้อนอะไรแน่นอน สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็น Isuzu D-Max Highlander นะครับเครื่อง 3.0 เป็น 4 ประตูนะครับขึ้นลงสะดวกเครื่องดีคานหน้าเดิมสนิทเลยนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 248,000 เท่านั้นถ้าใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยที่ 089-405-0202 เต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ